หนีกูแล้วอืมอืมมาดิ
อย่ายุ่งครับ
มาดิ
อย่ายุ่งครับ
มาดิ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 
อุ้ยโทษโทษโทษป้าโทษ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย ไม่ไหวไงไม่ไหวอะพวกกูสักเดี่ยวไง
ลีดเอากูออกแก๊งด้วย
รู้ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยคือน้องกูเอง <laughs> ซีโร่ เป็นสายแห่งแก๊งมึงพวกมึงไม่รู้หรอก <laughs> มึงมาตบรถน้องกูเองช่วยไม่ได้เป็นไง เจอน้องกูเก็บหมด ไม่ครับไม่ครับ คุณตบคุณตบน้องผมครับแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องเกิดแล้วกันเนาะ
ดีมากน้องชาย ไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาพวกเราลงละ test อะไรครับ test อะไรครับไม่มีครับไม่มี คุณห้ามเรียกหมอนะครับคุณจะโดนแบล็คลิสต์
คุณจะโดนแบล็คลิสต์ มายืนอะไรกลางถนนเนี่ย
อ้าวผมยืนที่ไหนครับข้างบนตึกมันก็ไม่ได้อยู่ดี
ป้าป้าถอยเลยป้า
หมอแม่งปากแจ๋วดีว่ะ
ถอยหน่อยครับจะซ้ำศพ
เจอน้องกูไงเจอน้องกูสามน้องคนนี้เลยคนนี้เลย เนี่ยคนนี้มันซ่าเนี่ยคนนี้ เจอน้องกูไงอืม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 แจ้งกูเรื่องอะไรไว้พวกมึงในเมื่อมึงตบกูลงรถก่อนนะมึงแจ้งมึงซ่าเหรอมึงซ่าเหรอ มึงซ่าเหรอมึงซ่าเหรอ มึงซ่าแก๊งมึงอะ กลัวไอ้หนียังหมา
หยุดหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
ไม่ไหวพวกกู
นั่นนั่นหนีเลยนะหนีหนี เอ้ยอีป้ามึงหยุดดิป้าอีป้ามึงหยุดหยุด
เอาเป็นเฮียอะไรอะปลาเฮียอะไรมาดิ
ด่าป้ากลัว
อยู่บนต้นไม้เลยเป็นเฮียอะไรอะปลาเฮียอะไรมาดิ
มึงอย่ามาเอิญนะอีเกหน้าย่น
ไอ้เฮีย
ด่าป้ากลัวไอ้สัตว์
เออมันด่าป้ากูเหรอ อืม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  อืม อืม อย่างกระจอกไอ้เหี้ย ไม่ไหวพวกกูแค่นั้นนะ ใครไหวกับพวกกูอ่ะก็ไม่ไหวอ่ะ เจงไอ้เหี้ยก็สุดละ เอาแม่เว้ยพวกเราแม่งแก๊งชื่อขาว
แม่งเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งแม่งกวนตีนสัตว์เมื่อกี้มันซ้ำศพผมแหละผมรายงานไปในดิสแหละ
จัดมา
ลีดมันอะ
เรียบร้อย
รอเลยรอเลยรอแม่งแบนถาวรเลย
โดนไอ้เหี้ยโดน
หลักฐานมีครบเลยอะ
โดนไอ้เหี้ยวันนี้ย่อยัดครับเมโลดี้ครับเป็นแก๊งที่เราไม่เคยตีมันมาก่อนด้วย วันนี้ได้เจอกันรอบรอบแรกครับก็ใส่กันนัวเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ย
นี่ตัวตัวสู้ไม่ได้สักตัวบอกเลย เรียกกระโปงแก๊งเฮียน่ะ
เฮ้ยมันวิ่งกลับไปไหม อ๋อ
ไอ้เหี้ยแก
เหี้ยแกไอสัตว์เลยไม่ลงรถวะเหี้ย
โทษเพื่อนโทษเพื่อน
จะตายละ ดูหมอโดนนะเว้ย เล็กเล็กจัดเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะตายจะตายจะตายมันจะตาย เชี่ยมันตายยากจังวะไอ้สัตว์กูต่อยไม่โดนเหรอวะ
โไปไหน
กูว่าต้องลดแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยทีเดียวทีเดียว ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดนพวกเรา อ้าวเย้ย วิ่งหมดไปสัตว์
กูให้มึงดังแก๊งเหรอมา
สวยสวยสวย
ไอ้ป้า
ชิมาเด มาเดสัตว์
จองหนีไปไหนก็จอง
เกมไม่ไหวพวกเรา <laughs> แกแม่งแพ้ชื่อขาวไอ้เหี้ยชื่อขาวเถื่อนกว่าแค่นั้นแหละ พวกกูสดไง ไอ้ไอ้กูยืมหน่อยเด ยืมหน่อยยืมหน่อย
ไอ้ป้า
ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมหน่อยเอาคืนเอาคืน เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเด็กเนี่ย ไอ้เหี้ย ขโมยจักรยานกู ด่ากูด้วยไอ้เหี้ยมองไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนั่นรอไปไอ้สัตว์ เหี้ย กูเอาจริงอะนะ หนึ่งไอ้สัตว์กูตั้งหลักก่อน
มีวีป่ะมึงอะไบร์ทไบร์ทมีวีเปล่า
ประชาชนโคตรตึงเลยนี่ ตึงจัดว่าตึงจัด ขอเล่นด้วยคนที่ผมอยากเล่นด้วยอยากขอเล่นด้วยคนที่ครับ ตายเอา
ไอ้เหี้ยยังเหลือนเว้ย
ไม่ไหวกับกูสักตัวฮะล่ะ
ประชาชนข้าง ไม่เป็นพี่ผมอ่ะพี่ครับ
กลัวจัดเลยเฮีย
เล่นไล่ตีกัน
กลัวกูจัด <laughs> หมดเลยเฮีย
ได้จักรยานละ
จักรยานกูไอ้หน้าหี
เฮ้ยมึงอย่าเลือนนะ
ของกูไอ้สัตว์